สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเหมือนกันนะจ๊ะพอดีดูคลิปวิดีโอของ คนคนหนึ่งที่เข้ามาด่าวัดพระบาทน้ำพุก็คือคิดว่าจะสำนึกนะคะยังไม่จบค่ะมึงยังไม่จบใช่ไหมคนทั้งประเทศคงจะเกลียดมึงแล้วมึงบ้าปะมึงยังมาพูดยังมาโพสต์อย่าหลงประเด็นอย่าหลงประเด็นอะไรคะมึงนั่นแหละหลงประเด็นมึงบ้าหรือเปล่า คือมันแบบพูดว่า อะไรนะวัดนั้นทำไมปล่อยให้คนเจ็บหนักไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนมานอนตายมากขนาดนี้มึงบ้าปะไปศึกษามาให้ดีๆก่อนนะอีบ้าแล้วค่อยมาออกคลิปวิดีโอมาด่าวัดแฉพระ นู่นนี่นั่นซึ่งมึงพูดมามันไม่ใช่เลยมึงบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวกูจะบอกให้นะวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยกูหาข้อมูลมาเนี่ยวัดพระบาทน้ำพุหรือมีอีกชื่อนึงว่าวัดพระบาทประทานพรนะคะตั้งอยู่ที่เชิงเขาน้ำพุหมู่ที่3นะคะตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะเป็นที่ตั้งของมูลนิธิธรรมรักษ์นะคะ ก่อตั้งโดยท่านพระอลงกตซึ่งท่านก็เป็นพระที่เก่งคนหนึ่งแล้วก็มีความสามารถแล้วก็มีจิตที่จิตศรัทธาที่จะแบบช่วยเหลือประชาชนคนไทยด้วยกันไม่ใช่ว่า เหมือนคนบางคนที่มือไม่พายแล้วก็เอาตีนลาน้ำเอาลิ้นลาน้ำด่าคนอื่นเขาไปทั่วนะคะ ซึ่ง วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเป็นสถานที่พักฟื้นของผู้ป่วยโรคเอดส์ซึ่งระบุไว้ว่าผู้ป่วยโรคเอดส์ระยะสุดท้ายนะคะย้ำว่าระยะสุดท้ายก็คือแย่แล้วและ บางคนก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีใครไม่มีครอบครัวที่จะดูแลก็คือสังคมไม่ดูแลเหมือนกับว่าเขาอยู่ตัวคนเดียวแล้วเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้อะเขาต้องมาอยู่วัดถ้าไม่มีวัดพระบาทน้ำพุถามหน่อยอีคนที่ด่าเนี่ยอีคนที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยมึงจะรับเขาไปอุปการะไปเลี้ยงดูไปให้ยาต้านไหมประเด็นของมึงคือทำไมวัดพระบาทน้ำพุไม่ให้ยาต้านใช่ไหมกูจะบอกให้กูก็โทรไปเหมือนกัน ศูนย์นะคะศูนย์ปรึกษาปัญหาโรคเอดส์นะคะโทรไปเลย1663นะคะเปิดบริการถึง 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนี่โทรไปเลยนะคะถามเขาอย่างละเอียดเลยถามถึงประเด็นที่ว่า อยากทราบว่าวัดพระบาทน้ำพุตอนนี้ให้ยาต้านเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคเอดส์หรือเปล่าคำตอบ ของศูนย์ให้บริการเขาว่าไงรู้ไหมคะให้ครับ พระท่านดูแลเป็นอย่างดีแต่ผู้ป่วยโรคเอดส์ที่อยู่ในวัดนั้นบางคนไม่สามารถที่จะเยียวยาได้ร่างกายไม่สามารถรับยาต้านได้อีกต่อไปก็คือต้องดูแลรักษาตามสภาพซึ่งทางวัดดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็สุดความสามารถเต็มกำลัง ก็คืออีคนที่มาด่าวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมึงด่าเพื่ออะไรมึงไปโกรธใครมาหรือมึงไปทะเลาะกับใครมาแล้วมึงมาชักจูงคนดีๆให้เขาไปไขว้เขวเพื่ออะไรอ่ะมึงไปศึกษามาก่อนไหมไอ้เรื่องแค่เนี้ยเด็กประถมเด็กอนุบาลเด็กมัธยมเขายังศึกษาหาความรู้ได้มากกว่ามึงก่อนที่มึงจะแบบมาด่าวัดพระบาทน้ำพุขนาดเนี้ยมึงยังไม่สำนึกกะลาหัวมึงยังไม่เจียมกะลาหัวของมึงอีกนะอีควายสัตว์ก็คือ มึงยังกล้าทำคลิปที่สองออกมาพูดอีกให้คนอื่นเขาด่าเพื่ออะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจกูเป็นคนลพบุรีมึงดูหน้ากูไว้เลยนะว่ากูเป็นคนลพบุรีกูไม่ยอมให้มึงมาด่าวัดพระบาทน้ำพุแบบนี้ซึ่งทุกคนศรัทธาอยู่แล้วอะไรอ่ะมาบอกคนที่ทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุถือว่าเป็นการสร้างบาปให้กับตัวเอง มึงอ่ะบาปอยู่มึงอ่ะใจหมาด้วยซ้ำจิตใจทำด้วยอะไรซึ่งมึงอ่ะมี ก็บอกไว้ตั้งแต่คลิปแรกว่าไม่ใช่หรอว่ามึงอ่ะมีผัวเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์เหมือนกันทำไมอ่ะคุณก็ดูแลคุณของคุณไปสิ วัดพระบาทน้ำพุนี่เขาระบุไว้อยู่แล้วนะคะว่าเขา รับผู้ป่วยที่อยู่ในระยะสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ซึ่ง มันก็มีเยอะมากกว่านั้นซึ่งบางคนแบบเอาผู้ป่วยที่เป็นหนักแล้วอ่ะเอามาทิ้งไว้ที่วัดอ่ะก็คือถ้าไม่เอามาไว้วัดจะไว้ที่ไหนอ่ะให้ตายอยู่คาบ้านเหรอหรือยังไงก็ไม่ใช่พระท่าน รับไว้ดูแลหมดแล้วก็ ไอคนที่ด่าเนี่ยมึงนึกถึงจิตใจคนที่ทำงานอยู่ในมูลนิธิอยู่ในวัดพระบาทน้ำพุบ้างไหมบางคนนะเขาไม่ได้มีเงินเดือนกินนะมึงเขาช่วยด้วยความเต็มใจเขามีใจศรัทธาเขารักคนไทยด้วยกันเขาแบบอยากจะช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเขาไม่รังเกียจไม่อะไรเลย ยาต้านนี่ คือพระท่านก็ให้นะสำหรับ ข้อมูลแบบเชิงลึกเลยอะที่โทรไปมาเนี่ยแต่นี่ก็แบบจำไม่ค่อยได้นะแต่ที่รู้มาคร่าวๆก็คือยาต้านนี่คือแบบว่าผู้ป่วยโรคเอดส์ที่ รู้ว่าตนเองเป็นเพิ่งเป็นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถรับยาต้านได้ก็คือยังมีภูมิคุ้มกันที่ยังดีอยู่ก็คือสามารถรับยาต้านได้แต่ร่างกายผู้ป่วยโรคเอดส์บางคนไม่สามารถรับยาต้านได้ก็คือมันบกพร่องไปเยอะมีโรคแทรกซ้อนเยอะนู่นนี่นั่นก็คือมันไม่ได้ซึ่งยาต้านตอนนี้มันก็รัฐบาลเขาก็ให้สิทธิ์ของประชาชนฟรีอยู่แล้วทำไมอ่ะทำไมวัดจะให้ไม่ได้อ่ะแล้ว ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมันก็เยอะพอสมควรแล้วพระท่านก็แบบ เขาเรียกว่าระดมทุนจากหลายๆที่อ่ะเขาไม่ได้ขอให้เขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้เป็นคนเดินไปตามบ้านไปหานะ มึงเป็นเอดนะมึงต้องมาอยู่วัดนี้นะต้องเอาเงินเข้าวัดนะคนจะได้สงสารนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ มึงลองไปหาข้อมูลมาดีๆก็คือผู้ป่วยโรคเอดส์อ่ะ เดินทางมาหาพระท่านเองมาที่วัดนี้เองถูกไหมไม่ใช่ว่าแบบอะไรอ่ะ หากินกับผ้าเหลืองหรืออะไรไม่ใช่อย่างที่มึงว่ามึงพูดเกินไปแล้วคือแบบ อยากให้กูเจอนะมึงกูกระโดดถีบมึงแน่อีดอกอีสัตว์มึงก็ท่าทางแบบทำงานดีนะทำหน้าตามึงก็โอเคนะแต่ทำไมแบบสมองมึงต่ำจิตใจมึงต่ำใจหมา ซามขนาดเนี้ยกูไม่เข้าใจ อยากให้เพื่อนๆช่วยแชร์กันออกไปนะคะอีนี่ไม่ไหวอ่ะอีคนที่ด่าวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย อีสัตว์ แค่นี้ละค่ะ